เขาไม่อยากให้เธอไว้ใจ ไม่อยากให้เธอคิดว่าฉันรักและจะเธอ แต่หากว่ามีใครมาดูแลใจสับสนแอบเพ้อไม่ใจกับเขา จะโทษใคร
สวัสดีครับชวนชื่นคาเฟ่กลับมาพบกับคุณผู้ชมอีกแล้วนะครับความสนุกสนานเฮฮายังอยู่ที่นี่เหมือนเดิมนะครับกับเรานะฮะตรงนี้นะครับแต่ก่อนที่จะชมความสนุกสนานกับตลกนะครับวันนี้เรามีข่าวประชาสัมพันธ์จะมาเรียนให้คุณผู้ชมได้ทราบนะครับคุณผู้ชมครับตั้งแต่วันที่1กันยาเป็นต้นมาแล้วนะครับ ท่านที่จะโทรศัพท์เข้ามือถือเนี่ยตอนนี้เขาเปลี่ยนแปลงระบบใหม่นะครับจากหมายเลข9หลักเป็น10หลักนะครับสมมติว่าหมายเลขของท่านขึ้นต้นด้วยหมายเลข01นะฮะให้เติมเลข8ไปหลังเลข0นะครับแล้วก็หมายเลขด้านหลังนั้นก็เป็นตัวเดิมของท่านนะครับถ้า09ก็เป็น089นะฮะใครที่ยังไม่ได้ไปเปลี่ยนแปลงก็รีบไปซะนะครับสำหรับลูกค้า AIS นะครับสามารถรับบริการเปลี่ยนแปลงโฟนบุ๊กที่เก็บไว้ในซิมการ์ดแล้วก็เครื่องมือถือจากหมายเลข9หลักเป็น10หลักได้นะครับพร้อมการเปลี่ยนแปลงการตั้งค่า SMS โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับก็ไปได้ที่สถานบริการ AIS นะครับ One to Call Shop เซเรเนตครับนะครับร้านเทเลวิทหรือว่าร้านเทเลวิทเอ็กซ์เพรสทุกสาขากว่า600 จุดนะครับแต่คุณผู้ชมไม่ต้องตกใจนะครับว่าท่านยังสามารถใช้หมายเลข9หลักและ10หลักได้ในช่วงวันที่1กันยาถึง30พฤศจิกายน49นะครับและจะใช้อย่างเป็นทางการก็คือวันที่1ธันวาคมนะครับก็คงทำความเข้าใจกับคุณผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับสำหรับ โทรศัพท์มือถือและข่าวสารการประชาสัมพันธ์นะครับแต่สำหรับตรงนี้นะครับเรามีความสนุกสนานให้กับคุณผู้ชมได้ชมกันเวทีชวนชื่นคาเฟ่เปิดโอกาสให้ตลกน้องใหม่ทุกๆคณะที่มีความสามารถในการเล่นตลกนะครับเข้ามายืนอยู่บนเวทีแห่งนี้และวันนี้พวกเขา Family Joke ชวนชื่นครับจะมาแนะนำตลกน้องใหม่ให้ท่านได้ชมกันจะเป็นใครยังไงนั้นพบกับพวกเขาดีกว่าครับ Family Joke ชวนชื่นครับ
เอาเลยเลยไหวเลยไหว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 
ว่าไง วันนี้ใครอันนี้พี่ใครใคร
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาเดี๋ยวเขาต้องกลับไปอยู่โบสถ์อีกแล้วไปเข้าโบสถ์เลย
ใคร
เฮ้ย
นี่ไม่ใช่บาทหลวง
ไม่ใช่บาทหลวง
แต่งตัวเป็นบาทหลวงนับวันขึ้น
เนี่ยบาทไม่กระเด็น
เคี่ยวขี้เหนียว
เคยเลี้ยงอะไรชาวคณะมั่งถ้ารู้จักกันมาเนี่ย
เหรอ
เปิดร้านก็โอ้โหเชิญเราไปเล่นที่ร้านแต่เราก็ต้องเช็คบิลด้วย
อ้าว
เราก็เห็นว่าพอไปที่ร้านบอกสั่งเลยสั่งเลยจิ้มเต็มที่เต็มที่สั่งเลย
เราก็แบบหวานแล้ววันนี้
พอตอนเราจะกลับขอบคุณมากครับจิ้มจิ้มจิ้มบินบินบิน
โอ้โห เศษ2 บาทยังให้ messenger ตามมาเก็บถึงบ้าน
ครัวเก้าดาวใช่ไหม อยู่ตรงไหนนะสัมภวุฒิเหรอฮะย่านสัมภวุฒิบางนานะครับ
มีอะไรพี่วันนี้
วันนี้อยากจะให้เราพูดถึง ถ้าพูดถึงคำว่าหนุ่ย
หนุ่ย
นึกถึงอะไร
อ๋อ หนุ่ยมันต้องเกี่ยวกับมือขวาดิพี่
ขึ้นไปเลย
มาก่อนเลยนะ
วันหนึ่งมีคนพบศพ ขี้เมานอนตาย อยู่ที่ใต้สะพานลอย
เย้ย หนุ่ยมือขวานะ
ก็นี่ไง
แต่เนี่ยพี่แอด ไปเลย
หยดแค่เจ้าวาสนาบ่ได้ติดดาวแยง มือขวาไง
อันนี้ลูกแพ้ไหมไทย
ขวา
รู้ว่าเขาพูดถึงหนุ่ยไหน พูดถึงหนุ่ยก็ต้องนึกถึง หนุ่ยและพีพัฒน์
ตลก พูดถึงหนุ่ยเนี่ยต้องนึกถึงเลย แฟนสอนรามไง
อ๋อนั่นหนุ่ย ยังไม่ใกล้อยู่ดี
รู้จักไม่จริงเลย หนุ่ยนี่เขาอยู่ค่ายแกรมมี่
ถูกต้อง
พูดถึงหนุ่ยแล้วนึกถึง Why Not Seven ฮะเหน่งเหรอ
น้องโจรเมื่อคืนเล่นลิเกกับข้อเท้ายังไม่ออกเลย
แนวเขา
แนว
นี่ผมดีกว่าพี่
ถ้าพูดถึงหนุ่ย
นึกถึงหนุ่ยก็ต้องหนุ่ย
หนุ่ยอำพล
ถูกต้องหนุ่ยอำพลก็ต้องเป็นมือขวา
ปั๊บเพลงต้องมาเลย
ถูกต้อง นี่หรือคือการตอบแทน ของคนที่รักและไว้ใจ
พี่หนุ่ย
น่าหนักใจที่
โธ่
ถูก
พิการได้ไม่ทั้งแขนแล้วก็ข้อมือ
หนุ่ยที่ผมจะพูดถึงเนี่ย
ใครครับ
ผมพูดถึงตลกคณะหนุ่ยซุปเปอร์แก๊กครับ
โอ้โห กำลังมาแรงเลยคณะนี้ อยากเห็นพี่
อยากเห็นเหรอ
ฮะ
พบกับหนุ่ยซุปเปอร์แก๊กครับ
สวัสดีครับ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 
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ขอบคุณ
เต็มที่เลย
เต็มที่เลยเหรอพี่ถ้ามันเต็มแล้วผมเอาไปเททิ้งได้ไหม
เริ่มมีเริ่ม
อ่ะ โอ้สวัสดีครับ
สวัสดี
โอ้เรียกว่าใคร
ใครอ่ะ
อ้าวพี่เป็นใครอ่ะ
พูดอย่างนี้มันไม่สวยนะขอร้องอย่าพูดอย่างนี้เข้าใจไหม
โอ้พี่ขอโทษครับขอโทษครับ
ไม่เกี่ยวกันเลยทีหลังอย่าพูดอย่างนี้พี่ไม่ชอบ
ทางนี้ เอาเลยไปแล้ว <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านเลยทีเดียวนะครับขอบคุณมากๆเลยกับเขาเรียกว่าครอบครัวอบอุ่นนะอย่างเงี้ย
สุดยอด
Family
ครับ
ชวนชื่น
ฮะ
สุดยอดจริงๆแล้ว
ครับผม
แล้วขอบคุณทุกท่านเลยทีเดียวเสียงปรบมือของท่านเปรียบเสมือนน้ำทิพย์ชโลมใจ
ครับ
ทำพวกเรากลุ่มศิลปินว่ามีกำลังใจในการแสดง
ใช่ฮะ
เขาบอกรอยยิ้มและความสุขของท่านคืองานพวกเราโดยแท้จริง
สุดยอด
หากรอยยิ้มท่านน้อย
ครับ
ความสุขท่านน้อย
ครับ
ความอดอยากมาสู่พวกเรา เคยได้ยินคำพูดนี้ไหม
แน่นอน ว่าไงฮะ
เขาบอกศิลปินอย่าดูหมิ่นศิลปะ
ใช่
แม้กองขยะดูดีๆยังมีศิลป์แต่เมื่อใดท่านมองพวกเราเป็นเศษดิน
ครับผม เป็นยังไงฮะ
คงจะไม่มีศิลปินในท่านได้ดู
นี่
เขาบอกเพียงแค่นี้แค่นี้แค่นี้นะ
นั่นแน่
เพียงแค่นี้แค่นี้จะแค่ไหน
โอ้โห
เพียงแค่นี้แค่นี้แทบขาดใจ
นั่น
เพียงแค่ไหนแค่ไหน
แค่ไหนอ่ะ
ก็แค่นี้
โอ้ย ทีหลังเอามาเยอะๆหน่อย
จะมีเยอะได้ที่ไหนแล้ว
เอามาซะน้อยเชียว
ชวนชื่นคาเฟ่ขอบคุณอย่างสูงบางนั่งอาจจะคิดว่าเอ๊ะทำไมหน้าตาไม่คุ้นหน้าคุ้นตากันเท่าไหร่
ครับผม
ขอแนะนำตัวสักหนึ่งครับ
ครับ
ผมสอนรามครับ
โอ้
ผมหนุ่ยฮะหนุ่ยซูเปอร์แคะนะฮะ
อ๋อ หนุ่ยซุปเปอร์แคะ
เป็นตลกน้องใหม่ขอฝากทุกท่านไว้ด้วยความเคารพแล้วกัน
ครับผม
มาครั้งนี้โอ้ยชวนชื่นคาเฟ่ผมมา10 กว่าครั้งแล้วที่นี่
ที่เนี่ยนะ
10 กว่าครั้งแล้ว
คุณมาเที่ยวเหรอครับ
มาดูเขากินแล้วก็กลับ
โอ้ ลงทุนบ้างลงทุนบ้าง
ลงทุนบ้าง
ครับ
วันนี้ผมนำคู่แข่งอาภาพรนครสวรรค์มา
พูดเป็นเล่นไหมคุณ
สวยเซ็กซี่ร้องเพราะ
คู่แข่งอาภพรเลยเหรอเขาชื่ออะไรอ่ะ
พังพรนครปฐมครับท่าน พบและสัมผัสกับเขาได้บัดนี้ครับ
มาด้วยเหรอเอามาดูเอามาดู
มา
สวัสดีค่ะ
สวยไหมคะ
ชอบมาชอบมาชอบมารูปร่างหน้าตาแบบนี้ถามหน่อยแต่พี่ชอบมาชอบมาชอบมาส่วนสัตว์3 4 24 35สูง100 กว่าชอบมาชอบมา ชอบมา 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 ชอบมา
มารยาทดี โอ้ย พอแล้วจะเชียร์อะไรกันหนาร้องอย่างนี้มีการมาเชียร์กันเยอะออกหน้าออกตากันนี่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 
ใครฮะ
สวยเซ็กซี่ไหม
โอ้ย
เขาร้องประจำอยู่ชวนชื่นคาเฟ่
เนี่ยนะนักร้องประจำที่ชวนชื่นคาเฟ่ รุ่นไหนเนี่ย
รุ่นไหนหนู
รุ่นแรกเลยนะคะ
โอ้โห ยังอยู่อีกเหรอเนี่ย
มาลัยมาลัยมาลัยต่อวันมาลัยมาลัย
เยอะไหมฮะ
80,000
ต่อวันเนี่ยนะ
5 ปี รวมกับเพื่อนๆเขาด้วย
รวมเพื่อนเขาด้วยเหรอโอ้โหร้องกันยาวเลย
หนูไปยืนรอตรงนู้นยืนรอตรงนู้นยืนรอเดี๋ยวร้องต่อ
โอ้โห
เราร้องต่อยืนรอนี้
ยังร้องไม่ถึงครึ่งเลยฮะ
โอ้โหร้องอย่างนี้มีการมาขอร้องอีกไปเดี๋ยวนี้อ่ะก็พนักงานเก้าอี้มาหน่อยเก้าอี้เก้าอี้ ไม่อ่ะนั่งนั่งนั่งอยู่ตรงนี้ตรงนี้
ดี
นั่งนั่งนั่งลง
หนูมาร้องเพลงนะ
รู้มาร้องเพลง ยกมือขึ้น อย่างเงี้ย แล้วทำมืออย่างเงี้ย